เห็นปราณเพลิงทีไรก็ต้องนึกถึงคำว่าจงจุดไฟในใจให้ลุกโชน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับรายการออกอาวุธในตอนนี้นะครับผมก็มาต่อกันกับปราณเพลิงจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรในคลิปเรื่องของการเจาะลึกเกี่ยวกับปราณก็เป็นคลิปที่3แล้วนะครับซึ่งเรื่องราวของปราณเพลิงผมก็ขอทำเป็นแนว chapter เดียวกับของปราณวารีเลยก็แล้วกันนะครับก็คือจะพูดถึงเรื่องของภาพรวมของปราณเพลิงเนาะแล้วก็ใครที่ใช้ปราณเพลิงให้เราได้เห็นกันบ้างและซึ่งปราณเพลิงถือว่าเป็นปราณของตัวละครโปรดของผมเลยนะครับในบรรดาของตัวละครมนุษย์ผมชอบตัวละครตัวนี้สุดละนั่นก็คือเรนโงคุนั่นเองใครที่ดูภาครถไฟสู่นิรันดร์ก็จะได้เห็นท่าไม้ตายของการใช้ปราณเพลิงเนี่ยอย่างสุดซึ้งสุดอลังการเลยนั่นเองครับแล้วก็ต้องบอกว่าใน movie มูเกนเทรนที่เราได้ดูนะครับเป็นการปรากฏของปราณเพลิงน่าจะช่วงท้ายๆแล้วนะครับเพราะว่าเรนโงคุถือว่าเป็นคนที่ใช้ปราณเพลิงเป็นคนสุดท้ายเลยนั่นเองครับหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีผู้สืบทอดมาใช้ปราณอะไรแต่อย่างใดนะก่อนจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันก็ต้องเตือนปิ๊งปิ๊งไว้อีกนิดนึงนะครับว่ามีการสปอยเนื้อหาของในมังงะด้วยครับใครที่เป็นสายอนิเมะอย่างเดียวสามารถกดปิดคลิปนี้ก่อนได้เลยนะซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยครับผมว่า3 chapter ที่ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับปราณเพลิงทั้งหมดนั้นมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างครับก่อนอื่นก็ต้องพูดถึงปราณเพลิงในภาพรวมก่อนนะครับพูดประโยคเดิมนะครับซึ่งประโยคนี้อาจจะจำเป็นต้องพูดทุกคลิปที่มันเข้าคอนเซ็ปต์นั่นแหละนั่นก็คือว่าปราณเพลิงถือว่าเป็น1ใน5ธาตุที่มีการแตกสายตรงมาจากปราณตะวันนั่นเองครับซึ่งปราณตะวันเนี่ยเรียกว่าเป็นปราณที่มีความร้อนแรงประมาณดวงอาทิตย์เลยนะครับเป็นปราณที่รุนแรงต่ออสูรมากที่สุดจะว่าอย่างนั้นก็คงไม่ผิดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของปราณเพลิงอย่างนี้ก็จะมีอานุภาพที่เบากว่าแต่ทีนี้ถ้าพูดถึงความร้อนแรงของมันเนี่ยผมว่าก็สามารถทำให้อสูรรู้สึกโดนเผาไหม้กันได้เลยทีเดียวนะโดยปราณเพลิงมีการแตกสายมาจากปราณตะวันโดยที่การตั้งชื่อปราณเพลิงนั้นครับเขาจะมีการซีเรียสเรื่องของการเรียกชื่อด้วยนะครับก็คือว่าปราณเพลิงจะต้องเป็นปราณเพลิงโฮโนโนโคคิวไม่ใช่คำว่าฮิโนโคคิวซึ่งฮิโนโคคิวมันจะไปพ้องเสียงกับคำว่าปราณตะวันอีกทีหนึ่งครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยซีเรียสเรื่องของการเรียกชื่อเป็นการให้เกียรติปราณต้นกำเนิดอย่างปราณตะวันนั่นเองครับโดยที่ว่าปราณนี้นะครับถ้าหากว่าเอาไปใช้ในการกำจัดอสูรนะมีการเปิดเผยจากแฟนบุ๊กเลยครับว่าอสูรที่โดนปราณนี้กำจัดไปจะรู้สึกเหมือนโดนเผาไหม้แต่ว่าในทางกลับกันครับผมอสูรที่โดนเรนโกคุสังหารไปแล้วก็มีการมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความรู้สึกที่โดนปราณนี้เข้าไปนะจะบอกว่าท่วงท่าการฟันของเจ้านั่นมันเท่มากเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นปราณที่ร้อนแรงแต่คนโดนจะสัมผัสได้ถึงความเท่ของคนที่ฟันมานั่นเองครับซึ่งอาจจะต้องยกมาพูดเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆว่าอย่างปราณวารีนะครับจุดเด่นก็คือว่าสามารถใช้งานได้ง่ายใช่ไหมครับก็คือแบบเหมาะกับการฝึกเริ่มต้นถ้าเป็นปราณอัคคีเนี่ยเขาจะไม่ได้มีการ present ในเอกลักษณ์ตรงนี้ครับแต่ว่าประเด็นความน่าสนใจมันอยู่ที่ว่าเหมือนปราณนี้นะครับคนที่ใช้ปราณเพลิงก็จะขึ้นเป็นเสาหลักเพลิงใช่ไหมครับโดยองค์รวมเนี่ยคนที่มีการเรียนรู้ปราณเพลิงก็น่าจะมีหลายคนแต่ทีนี้เนี่ยคนที่ขึ้นเป็นเสาหลักเพลิงแล้วก็ใช้ปราณเพลิงได้อย่างเงี้ยเท่าที่มีการเปิดเผยแล้วก็พอจะสันนิษฐานได้ก็คือจะเป็นคนของตระกูลเรนโงคุเลยนั่นเองครับหมายความว่าบรรพบุรุษของเรนโงคุเขามีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของปราณใช้ปราณตะวันไม่ได้ใช่ไหม แตกสายมาเป็นปราณเพลิงและทีนี้เนี่ยเขาก็มีการส่งต่อเรื่องของปราณเพลิงมายังตระกูลของเขาโดยที่ว่าเสาหลักเพลิงก็จะเป็นตระกูลนี้อยู่เสมอนะดังคำพูดที่เคยพูดไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหนก็ตามเนี่ยจะมีเสาหลักเพลิงกับเสาหลักวารีอยู่เสมอนั่นเองครับเสาหลักวารีเนี่ยตระกูลไหนตระกูลนู้นตระกูลนี้อะไรเงี้ยเราไม่รู้แต่ว่าเสาหลักเพลิงก็ดูแล้วจะเป็นตระกูลเรนโงคุเรื่อยมานั่นเองนะทีนี้นะครับผมถ้าพูดถึงในเรื่องของผู้ที่ใช้ปราณเพลิงก็จะมีปรากฏในเนื้อเรื่องนะถ้าเอาแบบเข้าข่ายรวมรวบทั้งหมดเลยผมจะคัดออกมาได้ทั้งหมด5คนครับซึ่ง5คนก็ต้องย้ำว่าเป็นแค่เบสนะครับมีเยอะกว่านี้แน่นอนแล้วเพราะว่าตระกูลเรนโงคุตั้งแต่สมัยยุคเซนโงคุมันก็ต้องมีเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับแต่ว่าคนแรกที่ชัดเจนแน่ๆแล้วก็คือคนที่เป็นเสาหลักเพลิงเสาหลักเพลิงก็คือจะเป็นยุคเซนโงคุที่มีการเรียนรู้ปราณเพลิงครั้งแรกมาแล้วแล้วคนนั้นก็คือจะเป็นคนของตระกูลเรนโงคุที่ค่อนข้างจะสนิทสนมกับโยริอิจินะคือตอนนั้นโยริอิจิก็มีความผิดในฐานะที่พี่ชายไปเป็นอสูรด้วยนะครับแล้วก็ไม่สามารถสังหารมูซันได้อย่างเงี้ยก็เกิดความบาดหมางขึ้นในหน่วยนะครับก็คือต้องการขับไล่โยริอิจิหรือต้องการให้โยริอิจิคว้านท้องอะไรพวกนี้เลยก็มีแต่จะมีคนหนึ่งที่ค่อนข้างเข้าข้างโยริอิจินั่นก็คือบรรพบุรุษของเรนโงคุนั่นเองครับซึ่งชัดเจนว่าด้วยความที่เป็นผู้ใช้ปราณยุคเริ่มต้นอย่างนี้ก็เป็นผู้ใช้ปราณเพลิงด้วยประการฉะนี้นั่นเองนะแล้วพอข้ามยุคสมัยมาก็คงมีหลายคนที่เป็นตระกูลเรนโงคุที่สามารถใช้ปราณนี้ได้แต่ก็ไม่มีการเปิดเผยชื่อหรือรูปลักษณ์แต่อย่างใดครับก็ข้ามมาเป็นเรนโงคุชินจูโร่พ่อของเรนโงคุเคียวจูโร่เลยนั่นเองนะซึ่งเขาเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเสาหลักเพลิงเหมือนกันแล้วก็มีฝีมือที่แข็งแกร่งมากๆนะครับโดยที่ว่าตัวของเรนโงคุชินจูโร่แข็งแกร่งขนาดไหนแข็งแกร่งขนาดที่ว่ากินเหล้าเมายาแล้วก็ยังสามารถออกไปปราบอสูรได้อย่างนั้นเลยนะครับแล้วทีนี้ตัวของชินจูโร่ที่เจ็บใจจากการที่เมียตายไปแล้วก็ได้รู้ว่าปราณที่มันเหนือกว่าปราณเพลิงมหาศาลก็คือปราณตะวันที่เป็นปราณเริ่มต้นส่วนปราณวารีปราณเพลิงปราณหินผาพวกนี้เป็นแค่ของก๊อปเกรด A ที่ไม่สามารถเทียบเคียงได้กับปราณตะวันที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนั่นเองครับแล้วชินจูโร่เองด้วยความห่อเหี่ยวของจิตใจทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็ทำให้เขาเนี่ยละทิ้งหน้าที่ในฐานะที่จะเป็นนักล่าอสูรและแน่นอนว่าคนที่สามารถใช้ปราณเพลิงได้อีกคนหนึ่งก็คือจะเป็นเรนโงคุเคียวจูโร่ผู้เป็นลูกชายเลยนั่นเองครับซึ่งเคียวจูโร่เขาก็ใช้ให้เราเห็นชัดเจนอันนี้ไม่มีข้อกังขาอยู่แล้วนะครับเป็นผู้ใช้ปราณเพลิงคนที่3ที่ผมจะพูดถึงและทีนี้เนี่ยครับผมคนที่4กับคนที่5เนี่ยผมใช้คำว่ามีเขาลางว่าจะใช้ปราณเพลิงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ใช้ครับผมเข้าใจความหมายไหมคือที่ชัดเจนหน่อยก็คือจะเป็นมิสซิริครับมิสซิริเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของเคียวจูโร่ซึ่งเขาอะเรียนรู้ปราณเพลิงมาก่อนแล้วทีนี้ในการต่อสู้มันทำให้ตัวของมิสซิริมีการกำเนิดปราณใหม่ของตัวเองขึ้นมานั่นก็คือปราณความรักนั่นเองครับซึ่งปราณความรักเป็นปราณที่แตกสายจากปราณเพลิงมาแล้วทีนี้เนี่ยตัวของมิสซิริก็ไม่ได้กลายเป็นผู้สืบทอดปราณเพลิงไม่ได้เป็นผู้สืบทอดเสาหลักเพลิงของเคียวจูโร่แต่อย่างใดนั่นเองครับทีนี้เนี่ยมีอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งคนเนี้ยผมอาจจะให้น้ำหนักน้อยกว่ามิสซิริหน่อยนึงละกันมิสซิริเนี่ยเรียนปราณเพลิงแน่ๆแล้วเพราะว่ามันแตกสายไปใช่ไหม แต่อีกคนนึงก็คือเซนจูโร่ผู้เป็นน้องชายของเคียวจูโร่คือที่จริงเนี่ยมันจะมีภาพที่ตัวพ่อหรือตัวพี่มีการสอนเรื่องของการใช้ดาบเรื่องของการฟันดาบอะไรพวกนี้ให้กับเซนจูโร่ด้วยผมเข้าใจว่าน่าจะมีการสอนเกี่ยวกับพื้นฐานของปราณเพลิงครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเซนจูโร่ถือว่าเป็นคนที่ได้รับความรู้เกี่ยวกับปราณเพลิงมาแต่สุดท้ายแล้วครับเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่เซนจูโร่เองเนี่ยไม่มีคุณสมบัติที่จะกลายเป็นนักล่าอสูรได้ครับจากการที่ว่าจับดาบนิจิรินแล้วดาบนิจิรินก็ไม่เปลี่ยนสีนั่นเองครับผมแต่ว่าในแง่ของการใช้ปราณอันนี้ก็ไม่ได้มีการใช้ให้เราเห็นเลยครับอย่างที่บอกครับแค่ดาบนิจิรินไม่เปลี่ยนสีอย่างนี้แล้วนะครับก็เป็นตัวบ่งบอกแล้วว่าเซนจูโร่เนี่ยเขาไม่ได้มีพรสวรรค์แต่อย่างใดนะแต่คิดว่าการเกิดมาในตระกูลเรนโงคุอย่างนี้น่าจะมีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องปราณเพลิงไว้บ้างครับผมแค่ว่าไม่ได้เอาความสามารถที่ได้เรียนรู้มานั้นมาใช้นั่นเองครับประเด็นต่อมาผมจะพูดถึงเรื่องกระบวนท่าแล้วนะครับซึ่งกระบวนท่าของปราณเพลิงเนี่ยจะมีทั้งหมด9กระบวนท่าด้วยกันครับผมแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายว่ากระบวนท่าที่6 7 8 ไม่ได้มีการพูดถึงอย่างที่บอกนะว่าคนที่ใช้ปราณเพลิงได้เป็นคนสุดท้ายอย่างเคียวจูโร่เนี่ยเขาต่อสู้และเขาก็ตายไปตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มีการปรากฏตัวของเสาหลักเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปราณเพลิงกระบวนท่าที่6 7 8 นอกจากจะไม่ได้เห็นแล้วก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงเลยว่าชื่อกระบวนท่านั้นมันคืออะไรนะครับซึ่งเราก็มาเล่ากันในมุมเท่าที่มันมีกันแล้วกันเนาะเริ่มจากปราณเพลิงกระบวนท่าที่1เปลวเพลิงณเส้นขอบฟ้าครับซึ่งก็เป็นการฟันตรงๆฟันง่ายๆคอมโบเดียวจบเลยแต่ว่าก็มีอานุภาพการฟันที่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเพราะว่าโดยรวมแล้วมันก็สามารถตัดคออสูรได้ในฉับเดียวนะต่อมาจะเป็นปราณเพลิงกระบวนท่าที่2อาทิตย์ศาสตร์ส่องครับผมอาทิตย์ศาสตร์ส่องก็จะเป็นการฟันในลักษณะด้านล่างฟันขึ้นบนครับซึ่งการฟันนี้นะครับมันจะเกิดเป็นวงแบบนี้นะซึ่งวงนี้นะครับมันก็เป็นวงของเปลวเพลิงที่ฟันออกมาจากดาบนิจิรินของเคียวจูโร่แล้วก็ต้องย้ำอีกทีนึงนะครับว่าปราณมันคือการสร้างเอฟเฟกต์ไฟน้ำอะไรพวกนี้ออกมาทำให้เป็นภาพสวยงามแบบนี้แต่ทุกคนสังเกตแต่ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องสังเกตว่าปราณเพลิงกระบวนท่าที่2ที่เป็นอาทิตย์ศาสตร์ส่องนี้นะครับมันเป็นท่าที่มีความละม้ายคล้ายกับท่าอะไรมันจะเป็นกระบวนท่าที่มีความคล้ายกับท่าร่ายรำของปราณตะวันนั่นเองครับไอ้ร่ายรำเนี่ยฟันจากบนลงล่างแล้วก็มันจะมีความเป็นไฟโค้งแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าของอาทิตย์ศาสตร์ส่องคือฟันจากล่างขึ้นบนก็คงไม่แปลกอะไรใช่ไหมครับกับการที่ว่าจะมีท่วงท่าที่มันละม้ายคล้ายกันแบบนี้บ้างผมขอเสริมให้อีกนิดนึงไหนๆก็พูดแล้วนะครับคือที่จริงเนี่ยกระบวนท่าที่2มันแอบคล้ายกังหันน้ำด้วยเหมือนกันนะกังหันน้ำคือเป็นการฟันแล้วอันนั้นนะคือวงรอบตัวเลยตรงนี้ผมเริ่มเห็นกลิ่นแม่งๆแล้วว่ากระบวนท่าแต่ละอันบางทีมันมีความคล้ายกันซึ่งตรงนี้เดี๋ยวสักวันหนึ่งคงได้สรุปอีกทีหนึ่งว่าปราณไหนกระบวนท่าไหนมันเหมือนปราณไหนกระบวนท่าไหนอีกทีหนึ่งบ้างครับผมต่อไปปราณเพลิงกระบวนท่าที่3เพลิงผลาญสรรพสิ่งครับซึ่งท่านี้เนี่ยจะเป็นการฟันในด้านตรงข้ามของอาทิตย์ศาสตร์ส่องนะครับนั่นก็คือการฟันลงมาแต่ว่าแนวการฟันนั้นนะครับมันจะทำให้เกิดอานุภาพการทำลายเป็นวงกว้างต่างกับของปราณตะวันที่เป็นฟันบนลงล่างเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งก็เพลิงผลาญสรรพสิ่งบางทีผมก็จะจำว่าเป็นเวอร์ชันอัปเกรดที่มีความรุนแรงมากกว่าเปลวเพลิงณเส้นขอบฟ้านั่นเองครับต่อไปจะเป็นกระบวนท่าที่4คลื่นเปลวเพลิงครับคลื่นเปลวเพลิงนะครับก็จะเป็นการฟันที่เหมือนเป็นฟันแนวตะแคงด้านหน้าครับผมแล้วทีนี้มันจะทำให้เกิดเป็นวงการทำลายที่อยู่ด้านหน้าของเราออกเป็นกระบวนท่าที่เหมือนจะโจมตีในระยะที่อยู่ใกล้กว่าแล้วก็มีการป้องกันการโจมตีจากศัตรูก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วต่อมาจะเป็นปราณเพลิงกระบวนท่าที่5พยัคฆ์เพลิงครับซึ่งพยัคฆ์เพลิงก็สมชื่อของมันนะครับคือ การฟันเนี่ยมันจะเป็นการฟันแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ของเปลวไฟมันจะออกมาเป็นเหมือนพยัคฆ์ที่พุ่งเข้าขย้ำศัตรูครับผมซึ่งการโดนโจมตีด้วยท่านี้ก็จะมีความรุนแรงมากกว่าเดิมนะครับผมแต่ว่ารูปลักษณ์การฟันนี่น่าจะมีความยากอยู่พอสมควรนะส่วน 6 7 8 ไม่มีอย่างที่บอกไปนะครับก็จะเป็นปราณเพลิงกระบวนท่าที่ 9 เลยครับซึ่งปราณเพลิงกระบวนท่าที่ 9 นี้นะครับจะมีการเสริมคำว่าโอกิที่แปลว่าไม้ตายเข้าไปด้วยครับซึ่งก็เป็นไม้ตายที่มีชื่อว่าไฟชำระนั่นเองครับผมโดยที่อันนี้เป็นกิมมิคนะครับคือปราณเพลิงกระบวนท่าที่ 9 นี้จะมีชื่อภาษาญี่ปุ่นว่าเรนโงคุครับผมซึ่งก็หมายความว่าชื่อตระกูลเรนโงคุมันก็แปลว่าไฟชำระนี่เองนะดูแบบว่าร้อนแรงสมชื่อตระกูลลูกพี่เคียวจูโร่ของเรานะซึ่งปราณนี้นะครับก็จะเป็นการฟันในลักษณะที่เหมือนกับเป็นการพุ่งเข้าโจมตีศัตรูด้วยความรุนแรงครับผมแล้วก็ดูแล้วจะมี combo ที่สามารถฟันแล้วก็ทำให้อสูรได้รับความเสียหายจนถึงท้ายที่สุดคือโดนตัดคอได้นั่นเองครับเพียงแต่ว่าอสูรที่มันโดนท่านี้แล้วมันสามารถรอดได้เนี่ยเป็นอาคาสะพอดีครับผมไอตัวนั้นก็น่าจะพอมีศักยภาพเนาะที่สามารถรอดจากการโจมตีด้วยไฟชำระนี้ได้ครับแล้วเอฟเฟกต์ของการใช้ไฟชำระโจมตีใส่ศัตรูนะคือมันเหมือนกับจะเป็นเปลวไฟพร้อมกับมังกรเนี่ยพุ่งเข้าโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับเป็นที่แน่ชัดนะว่ากระบวนท่าโจมตีเนี่ยนะครับมีความรุนแรงมากกว่าพยัคฆ์เพลิงเห็นๆเลยนั่นเองครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปราณเพลิงที่ผมได้หยิบยกมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังครับฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมคิดเห็นยังไงชอบกระบวนท่าไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะหรือใครมีประเด็นอยากพูดคุยเกี่ยวกับลูกพี่เคียวจูโร่ผู้ใช้ปราณเพลิงคนสุดท้ายคนนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นกันนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ